สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมดนะคะ หมอแว่นตาสาขาศาลายา หลายคนคงสงสัยนะคะ ว่าใช้เป็นเลนส์ progressive สามารถใช้เป็นเลนส์ปรับเปลี่ยนสีได้ไหม วันนี้ค่ะมดมีคำตอบมาให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะเลนส์ progressive สามารถใช้เป็นเลนส์ปรับเปลี่ยนสีได้นะคะเพราะต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าทุกๆวันนี้ค่ะ ผู้ที่ใช้เลนส์ progressive มีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ซึ่งต้องใช้ความคล่องตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าออกภายในอาคารหรือนอกอาคาร การประชุมงานในร้านกาแฟ การเข้าออกออฟฟิศ หรือแม้แต่การช้อปปิ้งในสถานที่ต่างๆ ล้วนแต่ต้องเจอกับรังสี UV นะคะ ดังนั้นค่ะ การใช้เลนส์ปรับเปลี่ยนสี จึงสามารถช่วยป้องกันรังสี UV ได้อย่าง 100%ทั้งยังให้ความคล่องตัวโดยที่เราไม่ต้องพกแว่นหลาย ๆ อัน ได้ทั้งแว่นกันแดดและแว่นสายตาในอันเดียวกันเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนเกิดข้อสงสัยหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามมาได้ที่หมอแว่นตาสาขาศาลายาได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้มดได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ